เราตัดมาคันนี้ครับพบกับขวัญใจวัยรุ่น Civic FB คันนี้นะครับปี 2012 เลขไมล์น้อยนะครับเครื่องเทคใหญ่นะครับเร่งแรงแซงทันใจต้องคันนี้นะครับขวัญใจสาวๆขวัญใจวัยรุ่นนะครับรถบ้านรถของเรารถบ้านแท้ๆนะครับไร้ตำหนิไร้ริ้วรอยเราเก็บสีรายละเอียดนิดๆหน่อยๆเก็บมาเพราะว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับมาดูบั้นท้ายของรถคันนี้นะครับบั้นท้ายของคันนี้ตีโลโก้ด้วย
Wow.
Civic FB นะครับไฟท้ายนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับมีสปอยเลอร์นะครับผมคันนี้ชุดแต่งเต็มๆมาจากศูนย์เลยนะครับมาเราเข้ามาภายในรถนะครับกุญแจเป็น jackknife key นะครับผม สวยๆเลยเราเริ่มต้นด้วยการสตาร์ทหน้าปัดเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผมลองเหยียบดูวัดรอบขึ้นแรงทันแซงทันใจกับเครื่องเทคใหญ่นะครับคันนี้นะครับไม่เป็นรูปแบบดิจิตอลนะครับ0ถึง100นี่ทำความเร็ว15 วินาที0ถึง100นะครับผมรอบใหญ่รอบแรงนะครับเครื่อง VTEC ใหญ่หน้าจอมีหน้าจอเล็กตรงนี้เขาเรียกว่าหน้าจอ iMID นะครับผมสามารถปรับ control เนี่ยครับเปลี่ยนหน้าจอเป็นตั้งเวลาเป็นตั้ง off zone เป็นตั้งแรง นาฬิกาตรงนี้นะครับสามารถบอกระยะการเดินทางได้นะครับผมรถคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 100,000 กว่าๆเองนะครับรถใช้ได้อีกยาวการันตีด้วยแบรนด์ Honda Civic นะครับไอ้เจ้า Civic คันนี้นะครับราคาเพียง 329,000 บาทนะครับแต่เราไม่ต้องใช้เงินออกรถเพียงขนาดนั้นเรากำเงินมา0 บาทเท่านั้นเองครับออกรถคันนี้ผ่อนเพียง 7,000 นะครับดาวศูนย์ผ่อน 7,000 เท่านั้นเองนะครับ
รถสวย รถงามคุณภาพมีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์